นางสาวกาญจนา ไชยโรจน์และนายวีรพล ทาบรรเทิง ผู้บริหารร้าน LISA ออนเดอะบีช ถนนเลียบชายหาดพัทยา ร่วมกันจัดกิจกรรมแจกข้าวสารอาหารแห้งรวม หกร้อย ชุด เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในระลอกที่ สาม การช่วยเหลือผู้ประสบผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ทางผู้บริหารร้านได้ร่วมกับพันตำรวจโทสุรเดชนามโยธา รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา พันตำรวจโทอรุษภานนท์ สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ร่วมด้วยช่วยกันส่งกำลังใจให้ประชาชน ชาวเมืองพัทยาจนกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง โดยที่ผ่านมาทางร้านได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือมาแล้ว จากการแพร่ระบาดในครั้งที่หนึ่งและสอง สำหรับการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้พบว่ามีประชาชนมารอรับบัตรคิวเป็นจำนวนมาก ก่อนเจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยาจะลงพื้นที่มาอำนวยความสะดวก ให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค และป้องกันการแพร่ระบาด โดยมีการจัดแถวเข้ารับข้าวสารอาหารแห้งตามบัตรคิวที่ได้รับ
ต้องข้ามนะครับ
ได้เหมือนกัน
เออ
สาม
ขยับไม่ได้มันจะมาแล้ว
ข้างในข้างในช่วยกันนะครับ